สวัสดีครับ ผมเซลพีทนะครับ จากบริษัทมิตซูบิชิห้างไทยธาดาสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้พีทจะพามารีวิวรถไทรทันสี่ประตูนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้ตกแต่งออฟโรดนะครับ ด้วยสีดำนะครับ ดูเข้มดูดุมากเลยครับ มาดูกันครับว่าคันนี้พีทติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ไทรทันสปอร์ตนะครับ เป็นสีดำนะครับ ให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เสริมความหล่อด้านหน้าด้วยสกู๊ปหน้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ตรงกลางเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็คิ้วตัว C นะครับ ครอบให้เป็นสีดำเงานะครับ ของเดิมจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ทำให้หน้าดูคมยิ่งขึ้นด้วยครอบไฟหน้าสีดำเงานะครับผม แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับ แล้วก็สเกิร์ตหน้านะครับ ทรง อาร์ บี เอส นะครับ สีดำเงานะครับ เป็นหูแดงนะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight ด้วยนะครับ มาที่ด้านข้างครับผม ด้านข้างนะครับ จะเป็นซุ้มล้อนะครับ แบบหมุดนะครับ ขนาด หก นิ้ว คันนี้ลูกค้า request เป็นสีดำเงานะครับ พี่ก็จัดให้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ เลือกลายได้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกลายเองนะครับ แล้วก็ลูกค้า request นะครับ อยากได้เป็นยางเดิม เราก็จัดให้นะครับ มาครับผม ก็จะเป็นราวหลังคานะครับ ติดตั้งให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ดูเท่ยิ่งขึ้นนะครับ มีคิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งให้ทั้งสี่บานนะครับผม แล้วก็เบ้ามือจับนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ มีโลโก้ไทรทันสีแดงนะครับ เพื่อให้ดูตัดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ สติกเกอร์คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์ลายทหารนะครับ เรามีลายสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกนะครับ กว่าร้อยแบบนะครับผม ด้านหลังจะเป็น roll bar นะครับ roll bar เหล็กนะครับ ของ Outlander นะครับ แข็งแรงทนทานครับผม มาที่ด้านท้ายครับผม ด้านท้ายนะครับ เพิ่มความคมให้กับท้ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือครอบไฟท้ายนะครับ ติดตั้งให้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ในโมเดล ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ อันนี้พีทก็ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ทุกคันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับไทรทันสี่ประตูสีขาวนะครับ แต่งออฟโรดสีดำนะครับโหดๆดุๆแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากให้แต่งแบบไหนนะครับ ทักเข้ามาหาพีทได้นะครับ วันนี้พีทต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ มาดูกันว่าพีทจะพามาชมรถอะไรแต่งอีกนะครับ สวัสดีครับ